CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคได้ไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ครับ กับวิธีการใช้งาน GPU Scheduling ช่วย CPU ทำงานเบาลงบน Windows สิบเอ็ด ได้ง่ายๆครับ เป็นหนึ่งฟังก์ชันบน Windows 11 นะครับสำหรับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ที่มีกราฟิกการ์ดนะครับ น่าใช้งานมากๆเลยยิ่งก็เป็นสายเกมสายทำงานกราฟิกนะครับ มีประโยชน์แน่ๆ เพราะการเปิดฟังก์ชันนี้นะครับทำให้ GPU ทำงานนะครับช่วยลดแบ่งเบาภาระ CPU ได้สำหรับคนที่ทำงานกราฟิกก็จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการประมวลผลนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปิดตรงนี้ทำยังไงนะครับ ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเปิดใช้งาน GPU Scheduling กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับวิธีการเปิดใช้งาน GPU Scheduling ช่วย CPU ทำงานเบาลงบน Windows สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า GPU Scheduling คืออะไรนะครับ เรามาลองดูในรายละเอียดนะครับ พิมพ์ค้นหาก็ได้ครับ GPU Scheduling Windows Windows สิบเอ็ด นะครับเนี่ยครับก็จะบอกว่าเป็น GPU ช่วยเร่งฮาร์ดแวร์นะครับของตัว Active GPU Scheduling นะครับเนี่ยครับคุณสมบัติช่วยการ์ดจอเนี่ยจัดการคิวลำดับคิวความสำคัญในกราฟิกได้เองนะครับเนี่ยครับทำให้ช่วยลดภาระการทำงานของ CPU เห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือคุณสามารถพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับเนี่ยครับจะบอกเลยนะครับ วิธีการเปิดใช้งานนั้นง่ายมากๆครับ ให้เราคลิกขวาที่หน้าจอตัว Desktop นะครับ คลิกขวาก่อนนะครับ มาที่หัวข้อ Display Setting ครับ Display Setting นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นอ่าเนี่ยครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ หาหัวข้อคำว่ากราฟิกครับ กราฟิกนะครับ กราฟิกตรงนี้นะ กราฟิกนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ Advanced Graphic Setting ครับ Advanced Graphic Setting นะครับ Advanced Graphic Setting ตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็จะมาเจอหัวข้อนี้ครับ GPU Scheduling ครับ GPU Scheduling นะครับ ตรงนี้นะครับ ใคร off อยู่ให้ on ครับ off อยู่ให้ on เลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่มีกราฟิกการ์ดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานกราฟิกนะครับ ในเรื่องของเกมการทำงานต่างๆนะครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับให้ Windows สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเรามาฟังคำอธิบายตรงนี้ก็คือ ตัวนี้เมื่อเปิดใช้งานเนี่ย GPU จะจัดงานจัดคิวและจัดลำดับความสำคัญของงานกราฟิกของตัวเองนะครับเนี่ยนะครับประสิทธิภาพก็คือ GPU จะจัดการงานเองทำให้ CPU มีภาระน้อยลง และอาจเพิ่มความเร็วในการ render กราฟิกได้เห็นไหมนี่ครับลดความล่าช้านะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับเรื่องของข้อที่ควรทราบก็คือคุณสมบัติเนี้ยไม่ทำงานกับ GPU รุ่นเก่า อันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าเอ้ยเราเปิดไปเจอไหม ถ้ามันไม่เจออาจจะเป็นตัวกราฟิกรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะไม่รองรับหรือเปล่านะครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้อยู่ใน Windows สิบเอ็ด นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใครที่ใช้งาน Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับ ก็ลองไปเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ ลองไปเปิดดูก่อนว่ามันมีไหม ถ้ามันมีเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสายเกมสายทำงานเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ